สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 ผลิตโดยกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ มูลนิธิชัยพัฒนา แก่เกษตรกรและราษฎรที่ประสบอุทกภัย ในวันนี้ที่โรงเรียนนารายณ์คำผงวิทยา ตำบลคำผง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ พลเอกเจษฎา ศรีสุภาพ กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน จำนวน 43.155 ตัน แก่เกษตรกร 6 หมู่บ้าน ในตำบลคำผง และเกษตรกร 4 หมู่บ้าน ในตำบลหนองหลวง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ จำนวน 399 คน ที่ประสบอุทกภัยจากพายุโนรู ผลผลิตการเกษตรของเกษตรกรได้รับความเสียหายจำนวน 2,877 ไร่ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่เกษตรกรที่ประสบอุทกภัยในฤดูการปลูกข้าวปีที่ผ่านมา และมีเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง